สวัสดีครับตลกอวกาศพังงาดไปทั่วโลกโอ้โหชมฟรีทั่วราชอาณาจักร
ฮะ
เพียงคุณ
เข้าไปที่
คลิกไปที่ดับเบิลยู
ดับเบิลยูดับเบิลยูดอท
ดับเบิลยูดับเบิลยูดอทคอม
กระชอน ดอท คอม เลย
แม่ประทับใจ
ของดีๆมีเยอะด้วย
อ่าอ่า
โคโยตี้สาวสวยก็มีให้ดู
ไม่เท่าไหร่มีโชว์ด้วยนะ
มีโชว์ทุกอย่าง
อย่างคืนนี้มาแล้ว
อะไร
น้องกระแต
เฮ้ย
แต่
กระแตโฟทีน
คุณอยากช้าผมอยากรู้มาก
จริงๆได้เห็นแน่
มาจริงปะเนี่ย ผมอยากรู้ผมชอบน้องกระแตมากก่อนไปดิ
พบกับกระแตโฟทีน
เอาไปเลย
โอเค ครับ
รับรองสุดยอดกระแตโฟทีน
สวัสดีค่ะ
พี่ชอบอะไรเลยนะ อยากเต้นกับน้องเขา
น้องเป็นสาวรุ่นเรา คุณฮะถ้าป้ามาต้องตาที่แน่ดอกผ่าเปิ้ลจึงบอก จึงบอก จึงบอก อ๋อ
ใครอะ
กระแต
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 โอ้ยคุณขา
ทำไม
นี่มันไม่ใช่กระแต
อะไรอ่ะ
นี่มันกระบือ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเรื่องเลย
มากไปแล้วมากไปแล้ว
อะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้โหให้เกียรติกันหน่อยคุณให้เกียรติกันบ้าง
แหมคุณน่ะคนเกลียดทั้งบ้านอยู่แล้ว
อ้าวอ้าวนี่พูดแต่สามหาวเนี่ย
หาวเดียวคุณก็หลับแล้วโว้ย
คุณไม่ชอบคุณออกไปเลย
จะออกไปทำไม
ออกไปเลยไม่ชอบออกไปแล้วมาโวยวาย
ผมจะผมจะออกอินเทอร์เน็ต
เฮ้ยเฮ้ย
หลบไปเลยหลบไปเลยโอ้โห
ไปลง
อีเบาหวานอีความดัน
โอ้โห ไปข้ามไปข้ามไปเปียกอย่าให้มีเรื่องนะ
มากไปแล้วมากไปแล้ว มากไป
แหว
นิสัยเนี่ย
น้อยแหม
ให้เกียรติกันบ้างผู้หญิงตัวนิดเดียว
ใครตัวนิดเดียว
เขา
โอ้โห หุ่นอย่างเงี้ยใหญ่กว่าตู้ลำโพงอีก
ห้ามอย่ามีเรื่องห้ามไว้ห้ามไว้ห้ามไว้
มากไปแล้ว
โอ้โห
ปากเสียมึงนี่ปาก
อย่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเปี๊ยกคนหัวหมอไม่อยู่นี่คุณตายผมนะเนี่ยผมจะบอกแค่นี้
ขอโทษถ้าพี่เปี๊ยกไม่ขวาง มีตาย
อ่ะคุณจะมาทำอะไรผม
ประทานโทษขอโทษวันนี้ไม่อยากเป็นฆาตกร
หุ่นแบบนี้เป็นได้แค่สุกรเท่านั้นแหละ
อ้าว
อุ้ย แหว ฮาเหม็นเหม็นแบบนี้
ฮากระฉ่อนแบบนี้
โอ้สุดยอดเลยครับผม
เข้ามาดูพวกเราได้อีกเยอะที่
ดับเบิลยู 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 ดอท กระชอน ดอท คอม